สำหรับผมว่าวันนี้ผมก็จะมาอภิปรายการวิเคราะห์ การจำแนกสิ่งปกคลุมดินโปรแกรม SNAP และ Google Earth Engine กรณีศึกษา อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับผม Sentinel 2 โครงการโคเปอร์นิคัสขององค์กร อวกาศยุโรปเป็นโครงการสังเกตการณ์โลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีเป้าหมายเพื่อให้ข้อมูลกับสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย โดยเริ่มในปี 1988 ในชื่อ GMES และเปลี่ยนชื่อเป็นโคเปอร์นิคัสในปี 2014 เพื่อเป็นเกียรติแก่นิโคลัส โคเปอร์นิคัส ดาวเทียม Sentinel 2 ถูกพัฒนาภายใต้โครงการ Global Monitoring for Environment and Security ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างคณะกรรมาธิการยุโรปและองค์การอวกาศยุโรป โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดหาและใช้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและความมั่นคง โดยโปรแกรมที่ใช้ในการประมวลผลมีอยู่ 2 โปรแกรมครับ คือ Google Earth Engine Google Earth Engine เป็นแพลตฟอร์มการประมวลผลเชิงพื้นที่บนคลาวด์พัฒนา โดย Google เปิดตัวครั้งแรกในปี 2010 โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และหน่วยงานต่างๆ ในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่ขนาดใหญ่ เช่น ภาพถ่ายทางดาวเทียม ข้อมูลสภาพแวดล้อม และข้อมูลทางภูมิศาสตร์อื่นๆ ต่อไปก็เป็นโปรแกรม SNAP ครับ ESA พัฒนา SNAP เพื่อให้เป็นเครื่องมือที่สามารถใช้ ประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะข้อมูลจากกลุ่มดาวเทียม Sentinel-1 Sentinel-2 และ Sentinel-3 ซึ่งถูกใช้ในการศึกษาและวิเคราะห์ด้านสิ่งแวดล้อมธรณีวิทยาและ ภูมิสารสนเทศครับ โดยพื้นที่การศึกษา ผมจะเลือกเป็น อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับผม ช่วงเวลาก็คือ 29 ธันวาคม 2024 ซึ่งในช่วงเดือนธันวาเกษตรกรในอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน มักปลูกพืชเศรษฐกิจสำคัญเช่นถั่วเหลือง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยถั่วเหลืองมักถูกปลูกเป็นพืชหลังการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี เพื่อใช้ประโยชน์จากความชื้นในดินที่ยังคงอยู่หลังฤดูฝน ส่วนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ของอำเภอภูเพียงครับ ต่อไปก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับผม Supervised Classification การจำแนกแบบกำกับดูแลครับ วิธีการใน SNAP ครับก็คือ Training Area ให้กับประเภทข้อมูล กำหนดเป็นพื้นที่ตัวแทนให้กับประเภทข้อมูลโดยการใช้เครื่องมือ Polygon นะครับผม จากนั้นก็ทำการ Random Forest Classifier ครับ คืออัลกอริทึมการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning แบบหนึ่งที่ใช้สำหรับการจำแนกประเภท Classification และการทำนายค่า Regression โดยการใช้วิธีการสร้างชุดของต้นไม้ตัดสินใจ หลายๆต้นในลักษณะสุ่ม แล้วนำมารวมผลให้ได้คำตอบที่แม่นยำขึ้น ส่วนรูปภาพข้างต้นก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการ Random Forest นะครับผม อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า ตรงตารางการตรวจสอบนะครับผม ค่าความถูกต้องก็รวมทั้งหมดเป็น 79% นะครับ ส่วนวิธีการใน Google Earth Engine คือ เตรียมข้อมูลฝึก 2. สร้างข้อมูลฝึก 3. ฝึกโมเดล โดย Random Forest การตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็คำนวณค่า Error Matrix และ Overall Accuracy ครับ ส่วนค่า Error Matrix ก็ตามรูปภาพครับ แล้วก็ Overall Accuracy ค่าความถูกต้องโดยรวมเท่ากับ 78.4 นะครับผม หมายความว่าโมเดลสามารถจำแนกประเภทได้ถูกต้อง 78.4% ของข้อมูลทั้งหมดที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับผม ส่วนภาพที่ training ออกมาก็จะเป็นตามภาพที่ขึ้นมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่าง Snap กับ Google Earth Engine นะครับผม วิธีการอัลกอริทึมที่ใช้นะครับผม ก็จะเป็น Random Forest ทั้งคู่ครับ การปรับพารามิเตอร์ครับ Snap มีความยืดหยุ่นสูงครับ ส่วน Google Earth Engine มีฟังก์ชันสำเร็จรูปครับผม วิธีการต่อไปคือการแสดงผลครับ Snap ก็จะเป็นบน Snap GUI ครับ Google Earth Engine ก็เป็นผ่านที่ Interactive นะครับผม ความแม่นยำ Snap ได้ 79% ครับ ส่วน Google Earth ได้ 78.4% ครับ โดยสรุปการศึกษาในครั้งนี้ยืนยันว่า Snap และ Google Earth Engine สามารถใช้ในการจำแนกสิ่งปกคลุมดินได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งสองเครื่องมือ ให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกัน แต่มีแนวทางการใช้งานที่แตกต่างกัน การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม รวมถึงการนำดัชนีเชิงพื้นที่มาช่วยการวิเคราะห์ และช่วยให้การจำแนกสิ่งปกคลุมดิน มีความแม่นยำและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ก็จบไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์จำแนกสิ่งปกคลุมดิน โดยใช้โปรแกรม Snap และ Google Earth Engine ครับ กรณีศึกษาอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านกับผมนายสรวิทย์ปัญญา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ